สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านพักฤดูร้อนนะคะ สามีกำลังหาเบ็ดให้จะไปตกปลา นางกำลังลองค่ะ ตกปลามาได้ตัวหนึ่งค่ะ แค่เหวี่ยงลงไปครั้งแรกก็ได้ ก็แค่เอาตัวเดียวค่ะ ก็ไม่ได้ตกอีก เดินออกกำลังกายค่ะอันนี้ทางออกไปถนน อันนี้คือป่าเก็บเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งสีอะไรสีส้มขาลายเนี่ย อันนี้คือแม่น้ำช่วง winter นะที่รถเขาวิ่งผ่านแล้วเขาไปตกหลุม น้ำ น้ำ หิมะกำลังจะละลาย จริงๆเขาปิดไม่ให้ผ่านแล้ว แล้วแกก็ยัง แกก็ยังผ่าน ผลสรุปแล้วแกเมานะคะ เออ แกเมา แกก็เลยไม่รู้ว่าเขาปิดถนน บ้านตากอากาศของคนเยอรมนีนะคะ เขามากับรถบ้าน เขาก็จะมาพัก เพราะบ้านมันเก่ามาก อันนี้ของคนเยอรมนีนะคะ แต่แกเวลามาแก แกเอารถบ้านมา มาจอดไว้ตรงเนี้ย แต่อันนี้เป็นที่ของแกนะคะ ตอนฤดูหิมะก็จะเป็นถนนผ่านทางโน้นค่ะ ตรงข้ามนะ อันนี้เป็นเพื่อน สามี อันนี้หน่วยงานเดียวกันกับเราที่ทำงาน อันโน้นเป็นของคนทางใต้ เขามาซื้อไว้เป็นบ้านตากอากาศ อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทนี่แบบ มันมีความสุข ยิ่งตอนเห็ดออกนะคะ ส่วนตัวเก็บแค่สองเห็ดนะคะ ไม่ได้เก็บเห็ด ไม่ได้รวมเห็ด เวลาเก็บก็แยกแยกเหมือนกันดูทุกดอก เพราะเห็ดมันคล้ายๆกัน เก็บปีที่แล้วเก็บไม่เยอะ พอเอามากินตอน ตอนช่วงหิมะอร่อยอร่อย จะทำเป็นถุงเล็กๆๆๆเดินมาออกกำลังกาย เพื่อให้ท้องลำไส้ทำงาน ระบายท้องดี จริงๆอยากซื้อดินเขาทั้งหมดนะ อาจจะทำเป็นที่จอด รถบ้าน เพราะเรามีทำเลมันดีมาก แต่ถ้าทำก็ต้องถามญาติๆด้วย กลัวมีปัญหากับญาติๆ เพราะแขกก็ต้องเยอะ คนอื่นมานอนร่วม ที่มันก็อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่น เราก็เลยหยุดโปรเจกต์ เราก็อยู่เฉพาะของเรา หลังนี้หลังโน้น ทำตรงนี้เป็นห้องนอน และจะเอาประตู ไว้ด้านโน้น ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขาโตก่อน เราจะทำก็ไม่ไหวค่ะ เราไม่มีลูก เราก็แค่ดูแลให้มันสะอาดสะอ้าน กว่าเขาจะโตเราก็คงตายไปแล้ว เพราะเด็กก็เพิ่งไม่กี่ขวบ สี่ห้าขวบ คนโตก็สิบเอ็ดขวบ เหลนๆของ หลานๆของ พี่สาวสามี เราก็อาศัย มีความสุขกับ หลานๆของพี่สาวสามีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ไล่นกของย่า เอามาแขวนไว้แล้ว
Big
ทำโน่นทำนี่ หลังจากเกษียณจะทำไหมเนี่ย จริงๆนางเกษียณได้แล้วนะคะ แต่นางทำต่อนิดหน่อย แดดช่างดีจังเลย